คือนายกนะที่มีผลงานเยอะแยะนะคะ นายกเศรษฐาพูดถึงอดีตนายกทักษิณแบบนี้ค่ะ บอกว่าการได้รับการพักโทษก็เป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมาย ตามระเบียบราชทัณฑ์ที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนั้นมาตลอดนะคะ บอกว่าอดีตนายกทักษิณเนี่ยเคยเป็นนายกที่มีความนิยมสูงสุดนะในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าผมจะไปปรึกษาไหมจริง ๆ ผมนี่ปรึกษาทุกคนเลยนะที่มีประโยชน์กับประเทศนะคะ นักข่าวเนี่ยถามว่าโอ๊ยแล้วในอนาคตจะอะไรจะคุยยังไง ท่านก็ตอบแบบกลางๆ อย่างเงี้ยตามสไตล์ท่านนะ ไม่สร้างปมอะไรเพิ่มเติมนะคะ ลองฟังเสียงท่านนายกเศรษฐาค่ะ
นายกทักษิณเองก็เป็นนายกรัฐมนตรี มาหลายปีแล้วก็เป็นบุคคลที่มีประโยชน์กับประเทศชาติทำประโยชน์ให้ประเทศชาติมายาวนานนะเป็นนายกรัฐมนตรีที่มี ถือว่ามีความได้รับชมชอบสูงที่สุดท่านหนึ่งในประวัติศาสตร์ของการเมืองไทยนะครับแล้วจริงๆแล้วท่านเองท่านก็ออกมาแล้วก็เป็นประชาชนคนธรรมดานะครับเรื่องในอดีตก็ถือเป็นเรื่องในอดีตไปนะครับได้มีการเข้ากระบวนการทางกฎหมายไปเรียบร้อยแล้ว นะครับท่านเองท่านก็มีลูกมีหลานนะครับก็ลูกสาวคนเล็กก็เป็นหัวหน้าพรรคนะครับผมเชื่อว่าท่านก็คงมีคำแนะนำดีๆนะครับที่จะให้เป็นแนวทางหรืออะไรที่เป็นประโยชน์ผมเชื่อว่าทางลูกก็จะ นำเป็นประโยชน์ในการบริหารประเทศได้ เรื่องคุณทักษิณที่อาจจะมีคนเห็นต่างใช่ไหมไม่ผมคิดว่าเราทำตามกฎหมายทุกอย่างใช่ไหมครับเรื่องตามกฎหมายของกรมราชทัณฑ์เองท่านเองท่านต้องกลับมารับโทษชัดเจนนะครับทุกอย่างเข้าเกณฑ์หมดทุกอย่างก็ว่าไปตามกฎหมายครับเราจริงๆแล้วเราอยู่กันด้วยกฎที่ของการอยู่ร่วมกันก็คือมีกฎหมาย
เนี่ยค่ะ เอาจริงอ่ะคุณเศรษฐายังบอกว่า ยังไม่รู้เลยว่าได้ออกมาวันไหนกันแน่นะคะ ก็ถามต่อว่าในอนาคตมีโอกาสจะขอคำปรึกษาอะไรไหมล่ะ นายกใช้คำว่าแบบนี้ค่ะ บอกว่าขอคำปรึกษากับคนที่มีประโยชน์ต่อประเทศชาติทุกคนแหละ ไม่ว่าจะเป็นพรรคตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม อดีตนายกทหารตำรวจในอดีตคุยตลอดเวลาค่ะ
ครับ
เพราะว่ามาในรัฐบาลที่มีพรรคร่วมเยอะเนาะมีปัญหาในบ้านเมืองเยอะ ความชำนาญของหลาย ๆ ฝ่ายจะช่วยท่านได้ไง
ครับเติมข้อมูลเมื่อสักครู่หน่อยที่ตั้งข้อสังเกตกันว่าคุณณัฐวุฒิออกมาให้ความเห็นกรณีของขบวนเสด็จที่จริงแล้วเนี่ยวันนี้คุณณัฐวุฒิไปตาม2เรื่องที่อยากจะให้แก้ไขคือแก้ไขพระราชบัญญัติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคือพรบปปช.
ค่ะ ทำไมถึงมา ค่ะ อืม
อยากจะให้ไม่ตัดสิทธิผู้เสียหายให้ยื่นฟ้องคดีได้โดยตรงต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนี่คือปืระเด็นที่1กับอีกกฎหมายหนึ่งคือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะสองฉบับนี้ที่คุณณัฐวุฒิตอนนี้ออกไปเคลื่อนไหวเนี่ย
อ ม อืม ค่ะ
แล้วก็พยายามจะผลักดันให้ฝ่ายการเมืองแก้วันนี้จึงมีโอกาสเข้าไปพบกับคุณอุ๊งอิ๊งในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยว่าช่วยดันเรื่องนี้หน่อยในมุมของภาคประชาชนนะครับและคุณณัฐวุฒิหลังจากนี้ก็จะไปพบกับหัวหน้าพรรคก้าวไกลด้วยนะจะไปพบกับคุณชัยธวัฒน์แล้วก็อยากจะให้สนับสนุนการแก้ไข
อืม ค่ะ อ๋อ
กฎหมาย2ฉบับนี้โดยเฉพาะเรื่องแก้ไขพรบปปชเนี่ย
อา
หลายคนก็เริ่มพูดกันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นประเด็นในทางการเมืองเพราะว่า
อืมๆต้องมาแน่เลย
ไอ้เรื่องราวเดิมๆคือกรณีของคุณณัฐวุฒิเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นเรื่องของบรรดาผู้ชุมนุม
ค่ะ อืม
ที่อาจจะมี คู่กรณีคือฝ่ายการเมืองในเวลานั้นแต่ปปชไม่ฟ้องใช่ไหมแต่ในมุมการเมืองด้วยกันถ้าพรบปปชถูกแก้ว่าประชาชนสามารถจะฟ้องตรงได้นะไอ้เรื่องอะไรที่มันอาจจะจบไปแล้วในชั้นปปชเนี่ย
ค่ะ มันก็มาใหม่ได้ใช่ไหมโอ๊ยแล้วมันเยอะเลยอะ
มันจะถูกขุดขึ้นมา ใครที่เคยมีคดีแล้วยังไม่หมดอายุความซึ่งมันไม่ใช่ตีความว่าเป็นการให้โทษย้อนหลังเลยนะเพราะว่าคุณยังไม่ได้ลงโทษเขา
อืม เออใช่ๆ
แต่จะไปหยิบขึ้นมาฟ้องอีกรอบหนึ่งตรงนี้แหละจะเป็นประเด็นว่าปปช.จะกลายเป็นเครื่องมือในทางการเมืองอีกหรือเปล่า
อืมใช่ค่ะรอติดตามนะคะ
ครับ